องค์ใด พระสัมพุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุท ผุด ผ่องใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมูลกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สไกล หลีกในสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รื่นรม
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
แล้วก็ดูว่าเอ๊ะตั้งเจ็ดสัปดาห์นะพระองค์ไปคิดอะไรของเราเนี่ยไปเดินดูแวบๆโอ้ยหมดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยไงนะก็มีแต่เนี่ยเนี่ยก็กองอิฐกองทรายเนี่ยตั้งกองกองอยู่แค่เนี้ย ท่านอยู่ได้ตั้งเจ็ดวันอย่างมีความสุขเนี่ยไปดูที่ของเรานี่อย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบ นะ หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยนะได้เจ็ดวันก็ขวนขวายน้อยที่จะไม่แสดงธรรม ท้าวมหาพรหมก็มาอาราธนา หลังจากที่พระองค์พรหมอาราธนาแล้วพระองค์ก็ตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุ นนะตรวจดูพุทธจักษุชนผู้มีจริตอัธยาศัยเนี่ยนะผู้มีจริตอธิมุตอัธยาศัยผู้ที่มีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อยผู้นี้ที่มีกิเลสดุจธุลีในดวงตามากผู้มีอาการดีผู้มีอาการชั่วผู้ให้ตรัสรู้ได้ง่ายผู้ให้ตรัสรู้ได้ยาก ผู้เห็นโทษและปรโลกโดยความเป็นภัยเนี่ยนะเปรียบเหมือนอะไรเหมือนดูดอกบัวนะเหมือนดูดอกบัวในกอปทุมว่างั้นกอปทุมกอบุญทริกก็คือกอบัวนั่นแหละก็เห็นดอกบัวบัวที่บัวใต้น้ำบัวปริ่มน้ำบัวโผล่พ้นน้ำ นะพวกบัวใต้โคลนไม่พูดนะนะเอาแต่พอเฉพาะพวกบัวบัวเหล่าพอที่จะบานได้พระองค์ก็ตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุก็มองเห็นผู้ที่พอจะตรัสรู้ได้ เพื่อจะทรงแสดงธรรมให้แก่ชนสามโกฏ ซึ่งบวชกับพระองค์เนี่ยนะ เอ๊ะท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้ชายนะลุงเรือง เราไม่เข้าจำนวนนั้นเลยนะ หลุดมาได้ยังไงไม่ทราบ แสดงว่าตัวนิดมากเลยนะตะข่ายยังไงมาร่อนแล้วก็ยังหลุดไปอีกนะ ชนทั้งสามโกฏที่บวชพร้อมกับพระองค์ก็เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยก็คนมีบุญเนี่ยนะมีบุญมีอัธยาศัยมีอุปนิสัยไปแข่งอะไรแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งไม่ได้เพราะตอนนั้นเราลืมบุญเนี่ยนะ ก็เลยไม่ได้ทำบุญก็เลยไม่มีอุปนิสัยพอที่จะได้เห็นอริยสัจพระองค์ก็เลยมองไม่เห็นตรวจไม่เจอ นะ ในที่สุดพระองค์ก็ใคร่ครวญว่าเดี๋ยวนี้ชนเหล่านั้นอยู่ที่ไหนอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาว่าพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์นั้นน่ะ จะต้องอยู่วิเวกเงียบคนเดียวจึงจะได้ตรัสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วจะต้องอยู่วิเวกอีกเจ็ดสัปดาห์อันนี้ปกติของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นเพราะฉะนั้นก็พวกอุปถากที่บวชติดตามมาสามโกฏนั้นก็หายเงียบไปหมดอะ พระองค์ก็เห็นว่าชนเหล่านั้นอยู่ณสุธรรมราชอุทยานกรุงสุภาวดีพระองค์ก็เสด็จไปทางอากาศลงที่สุธรรมราชอุทยานพระองค์อัญชนเหล่านั้นเวทล้อมแล้วทรงประกาศพระธรรมจักร ท่ามกลางบริษัททั้งเทวดาและมนุษย์ณที่นั้นอภิสมัยการตรัสรู้ธรรมได้มีแก่สัตว์ร้อยโกฏเนี่ยนะ ท่านพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าให้พระสารีบุตรฟังว่าพระอโนมัทสีพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงมีธรรมาภิสมัยสำ สำเร็จจำเริญไป ครั้งนั้นพระองค์ทรงแสดงอริยสัจธรรมครั้งที่หนึ่งมีผู้ตรัสรู้ธรรมประมาณร้อยโกฏ นะกำหนดรู้ทุกละสมุทัยธรรมนิโรธให้แจ้งหรือถ้าเรียกแบบพูดแบบย่นย่อพระองค์ก็ตรัสรู้ว่ายังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันธังนิโรธธรรมังนะตรัสรู้ว่ากองทุกข์คือขันธ์ห้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งเกิดขึ้นกองทุกข์เหล่านั้นก็ล้วนแต่มีสมุทัยสร้างขึ้นเป็นธรรมดาเนี่ยนะสมุทยธรรมังสมุทัยคือตัณหาอวิชชากรรมเป็นต้นสร้างขึ้น สัพพันธังนิโรธธรรมังถ้าเจริญอริยมรรค ตรัสรู้นิโรธเนี่ยนะทำเป็นที่ดับกองทุกข์มันผู้ที่เห็นอริยสัจนั้นก็คือเห็นความเกิดของทุกข์กับเห็นความดับของทุกข์คำว่าเกิดหมายถึงสมุทัยคำว่าดับหมายถึงพระนิพพานเนี่ยนะมันก็มีผู้ที่ ละสมุทัยตรัสรู้พระนิพพานด้วยอริยมรรคเนี่ยนะ ต่อมาภายหลังพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทำยมกะปาฏิหาริย์ณโคนต้นประดู่ใกล้ประตูโอสถีนครประทับนั่งเหนือแท่นบรรดุกัมพลศิลาอาสน์ณภพดาวดึงส์ซึ่งพวกอสูรครอบงำได้ยาก คือดาวดึงส์เนี่ยนะจริงๆแล้วอดีตเป็นเมืองของพวกอสูรแต่พวกขี้เมาเนี่ยนะท้าวสักกะมีบุญเกิดขึ้นก็เลยจับโยนพวกอสูรไปลงโน่น นะที่ไหนเมืองอสูรพิภพอยู่ทะเลโน่นนะ เพราะฉะนั้นตอนหลังอสูรเขาคิดถึงต้นอ่ะนะต้นปาตลีเนี่ยนะ ต้นแคฝอยเนี่ยอยากจะกลับไปดาวดึงส์ไปเขาสู้รบเทวดาไม่ได้ก็ลงกลับไปอยู่เมืองอสูรตามเดิม ตอนที่พระองค์นั้นประทับอยู่ที่บรรดุกัมพลศิลาอาสน์ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระองค์ก็ทำฝนฝนคืออภิธรรมปิฎกให้ตกลงตลอดสามเดือน นะคือเสียงของพระองค์ไม่ได้พัก เว้นแต่พักหายใจแค่นั้นเองถามว่าเอาตอนฉันน่ะพระองค์ก็เนรมิตพระพุทธเนรมิตขึ้นแสดงแทนพันเสียงประกาศธรรมจากพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเหมือนเช่นกับฝนตกคิดดูเหมือนฝนยังไง เราพูดหนึ่งคำพระอานนท์พูดได้แปดคำพระอานนท์พูดได้หนึ่งคำพระพุทธเจ้า พูดได้สิบหกคำเพราะหนึ่งคำของพวกเราพระพุทธเจ้าตรัสได้เป็นร้อยคำแล้วพูดไม่หยุดเนี่ยนะอภิธรรมจะมากขนาดไหน อภิธรรมปิฎกนะถ้าไม่พิมพ์ไป ละจุดจุดจุดเก้าลอเก้าถ้าไม่มีอย่างนี้นะโอ้ยเยอะกว่านี้เยอะแล้วแต่ที่เราเห็นเห็นเนี่ยแบบย่อแบบสังเขป ไม่ใช่ปานเอ่อแบบขออภัยไม่ใช่แบบปานกลาง ถ้าแบบพิสดารที่ดาวดึงส์แล้วก็ ต้องทำบุญให้นั่งฟังธรรมอย่างเดียวไม่มีนิวรณ์แทรกสามเดือนนะนะ ต้องฟังธรรมให้ได้อย่างนั้นนั่นแหละแทรกสามเดือนน่ะ ไม่มีอกุศลจิตเข้าแทรกสามเดือนนั่นแหละโอ้โหถ้าจบนี่บรรลุเลยนะ ทำบุญยังไงมาเนาะจะนั่งฟังธรรมอภิธรรมปิฎกอย่างเดียวเนี่ยนะ จิตมีแต่พุทธพจน์เนี่ยนะสามเดือนเต็มๆแต่จริงๆนะทูตสามเดือนของดาวดึงส์เท่ากับว่าฟังธรรมไม่กระพริบตาสามชั่วโมงแค่นั้นนะถ้าเทียบกับอายุของดาวดึงส์นะเท่ากับว่าฟังธรรมติดๆกันแค่สามชั่วโมงนะ เพราะเทวดานี่เขาบอกว่าชวนะเร็วมากภวังค์ขั้นน้อยรูปก็มีความสุขเทวดาไม่ป่วยใช่ไหมเทวดานี่กลุ่มพวกไม่ตายเนี่ยนะไม่มีเจ็บไม่มีปวดไม่มีเมื่อยไม่มีหิวไม่มีกระหายสุขภาพดีเยี่ยมหมดเลยอ่ะนะ ไม่รู้ทราบว่าท่านง่วงหรือเปล่าไม่ทราบนะ ถ้าง่วงก็จบเลยนะยิ่งกว่าอย่างอื่นทั้งหมดเลยอะอะไรจะหนักหนาเขาบอกว่าเจ็บปวดเมื่อยยังดีกว่าหลับนะหลับตื่นก็เอ๊ะเขาพูดอะไรกันบ้างอะนะ หลับนี่จบเพเลยกันเนี่ย หลังจากที่พระองค์ประทับที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แสดงอภิธรรมนั้นมีผู้บรรลุ แปดสิบโกฏเนี่ยนะบรรลุธรรมแปดสิบโกฏยมโตไม่อยู่ที่นั่นเลยดูสิเนี่ยตั้งเยอะแยะเลย เพราะเหตุนั้นพระองค์ตรัสว่าเมื่อพระพระอโนมัทสีพุทธเจ้าทรงหลั่งฝนคือธรรม ตกลงในสมัยนั้น มีผู้ตรัสรู้ธรรมเนี่ยนะประมาณโดยเฉพาะเทวดานี่แปดสิบโกฏตรัสรู้จึงฟังธรรมตอนเป็นเทวดานี่มีความสุขที่สุดเมื่อยก็ไม่เมื่อยการเดินทางก็สะดวกสบายอะไรก็ดีไปหมดเลยนะ ปัญหาว่ามันจะอยู่ได้นานหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ บอกว่าไปอยู่ในสวรรค์เหมือนกันนะนะพระพุทธเจ้าจะก่อนจะมาตรัสรู้หมดบุญจากสวรรค์อย่างเงี้ยนะอบเลยนะ ศึกษาให้มันดีๆนะไม่ใช่ว่าโอ้ยฝันลมๆแรงๆไปเรื่อยๆต้องศึกษาเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องบุญเรื่องบาปให้เพียงพอแล้วเราจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง แต่ถ้าตอนถ้าถ้าทำบุญไว้เต็มสมบูรณ์แล้วไม่น่าเป็นห่วงอะไร บทว่าวัดสันเตเนี่ยนะฝนมหาเมฆคือพระพุทธเจ้าหลั่งฝนหลั่งฝนคือการประกาศอริยสัจธรรมอย่างที่เนติปกรณ์กล่าวไว้ว่าหรือในพระสูตรกล่าวไว้ว่าบทพยัญชนะอักขระนิรุตติไม่มีประมาณในการประกาศว่านี้ทุกเนี่ยนะบทอักขระเป็นต้นเนี่ยนะพวกอักขระพยัญชนะนิรุตเนี่ยแสดงหลั่งไหลไม่มีประมาณเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาใช้พยัญชนะมากเพื่อให้ให้รู้ให้เห็นอริยสัจเนี่ยนะ บางคนก็บอกโหพระไตรปิฎกมากขนาดนี้เนี่ยนะใครจะไปอ่านจบที่จริงอ่ะถ้าเราอย่าไปคิดอะไรมากอ่านทุกสูตรก็อ่านอริยสัจนั่นแหละจะมากยังไงก็อ่านเรื่องเดียวเรื่องอริยสัจเรื่องวิธีกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งวิธีเจริญอริยมรรคแค่นั้นแหละไม่ได้มากมายซับซ้อนอะไรหรอกเนี่ยนะแต่ว่าเราไปทำทำเป็นสับสนเองก็เลยยาก แต่ปัญหาว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยากยากเนี่ยนะ ไอ้ที่เขาว่ายากเนี่ยเขาจะได้มีเหตุผลอันชอบธรรมว่าที่เขาไม่อ่านเนี่ยเพราะมีเหตุผลก็คือมันยากเขาเลยไม่อ่านเนี่ยนะคือที่เขาบอกว่าพระไตรปิฎกยากยาก ก็เพราะว่าเขาถ้าเขาไม่อ่านเขาก็ไม่มีความผิดก็เพราะมันของยากอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอยู่สบายๆอ่านหนังสือพิมพ์มั่งก็จะเป็นไรไปเพราะฉะนั้นอันนั้นมันไม่ยากไม่เหมือนพระไตรปิฎกเนี่ยก็เลยบอกว่าพระไตรปิฎกอ่านยากที่ไหนได้มันไม่อยากอ่านอยู่แล้วล่ะใจนะใจไม่ค่อยจะเอาอยู่แล้วล่ะก็เลยหาเหตุผลว่าเอ๊ะจะอธิบายยังไงนะ สรุปว่ายังไม่พร้อมจะอ่านยังไม่อยากจะอ่านก็เลยบอกเออมันยากนี่แหละพอจะฟังขึ้นทุกคนเห็นด้วยหมดเลยนะคนพวกเดียวกันเห็นด้วยหมดเลยเออใช่พระไตรปิฎกยาก พวกที่อะไรพวกที่อยากอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะต่อไปแต่ถ้าคนที่เขาอ่านอยู่แล้วก็บอกเอ๊ะก็รู้เรื่องดีนะอ่านสนุกกว่าหนังสือพิมพ์เยอะเนี่ยนะ รู้อย่างนี้อ่านมาตั้งนานแล้วว่างั้น แต่คนบางคนเนี่ยมันกำอะไรมาก็ไม่ทราบไปจับอ่านอ่านไปจับเอาชนิดที่เรียกว่าตัวเองก็อ่านไม่รู้ท่านว่าอะไรก็ไม่รู้สะกดยังไม่ค่อยจะถูกนะก็ไปอ่านในเล่มที่ตัวเองอ่านไม่รู้เรื่องก็เล่มที่พออ่านรู้เรื่องก็มีตั้งเยอะแยะแต่ไม่เปิดหรอกนะกรรมอะไรพามาก็ไม่ทราบ เคยมีโยมคนหนึ่งเหมือนกันเขามานั่งฟังธรรม ไม่ใช่ที่นี่หรอกที่อื่น เขาจะมามาฟังธรรมะค่อนข้างบ่อยพอสมควรนะ ปกติเราก็คุยพูดเรื่องไม่ยากอะไรก็เรื่องทั่วๆไปที่มันพอรู้เรื่องได้ เขาจะมาเฉพาะวันที่เราพูดปัจจัยเท่านั้น นะ มาเฉพาะวันพูดโอ้เหตุหกอารมณ์หกพวกอะไรที่มันปัฏฐานเนี่ยนะ ประเภทนั้นแหละ ก็เลยเลิกฟังธรรมเลยครับนี่ยากยากจริงๆว่างั้นไอ้พอที่แบบเรื่องทั่วๆไปที่พูดเรื่องมงคลเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องดีเรื่องชั่ววันนั้นมีธุระหมดเลยเนี่ยนะมาไม่ได้ก็คือเอาจนได้ต้องเลิกศึกษาพระธรรมนะโอ้ยไม่รู้เวรกรรมอะไรมาก็ไม่ทราบสัพเพสัตตานะอเวราโหนตุอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถอะอย่าได้มีเวรอย่าได้เบียดเบียนแก่กันและกันเลยอย่างนั้น ต่อไปหลังจากนั้นนะนะ พระองค์ลงจากดาวดึงส์แล้วเป็นยังไงต่อ สมัยต่อจากนั้นสัตว์ทั้งหลายประมาณเจ็ดสิบแปดโกฏตรัสรู้ในการแสดงมงคลปัญหาเออพันขยันสวดมงคลเอาไว้เยอะๆนะมงคลนี่ดีนี่เขาลุบรรลุกันตั้งเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบแปดโกฏเนี่ยนะ ขออภัยเออใช่เจ็ดสิบแปดโกฏ มันเขาตรัสรู้เพราะอาศัยมงคลนะอาเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาเนี่ยนะ คือเขาเห็นอริยสัจเพราะฟังมงคลเลยนะคือคือ ที่เขาฟังเห็นฟังแล้วเห็นอริยสัจเนี่ยเพราะเขามองเห็นมงคลในชีวิตเป็นจริงเนี่ยนะไม่ใช่ ฟังมงคลในแง่พยัญชนะหรืออักขระแต่เขามองเห็นโลกของมงคลในชีวิตตามเป็นจริงมันเขาจึงตรัสรู้อริยสัจได้ กล่าวว่าเมื่อพระอโนมัทสีพุทธเจ้าทรงหลั่งฝนคืออมตะธรรมเนี่ยนะหรืออริยสัจธรรม ต่อจากนั้นสัตว์ทั้งหลายยังสัตว์ทั้งหลายให้เอิบอิ่มให้ปีติในธรรมเนี่ยนะก็มีการตรัสรู้ประมาณ เจ็ดสิบแปดโกฏ ให้เขาเอิบอิ่มด้วยน้ำฝนให้เยือกเย็นด้วยน้ำฝนคือธรรมเทศนาตรัสรู้พระนิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าอโนมัทสีมีสาวกสันนิบาตการประชุมอรหันตสาวกสามครั้งครั้งนั้นพระองค์ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงท่ามกลางพระอรหันต์แปดแสนที่ซึ่งมีจิตเลื่อมใสในธรรมะที่ทรงแสดงโปรดพระเจ้าอิสิทัตตณกรุงโสระยะแล้วบวชด้วยเอหิภิกขุบรรพชาในเมื่อทรงแสดงธรรมโปรดพระสุนทรินทระเนี่ยนะ พระสุนทรินทระกรุง ราธวดี นี้เป็นสันนิบาตครั้งที่สอง ทรงยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงท่ามกลางพระอรหันต์หกแสนผู้บวชด้วยเอหิภิกขุบรรพชาพร้อมกับพระเจ้าโสระยะณกรุงเสรยะนครอีกนี้เป็นสันนิบาตครั้งที่สาม เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสเล่าเป็นคาถาให้พระสารีบุตรฟังว่าพระอโนมัทสีพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์นั้นทรงมีสันนิบาตการประชุมพระอรหันตสาวกผู้ถึงกำลังแห่งอภิญญาผู้บานแล้วด้วยวิมุตติคืออรหัตผล ครั้งนั้นประชุมพระอรหันต์แปดแสนผู้ละความเมาละโมหะเป็นผู้มีจิตสงบคงที่ครั้งที่สองประชุมพระอรหันต์เจ็ดแสนผู้ไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสดังธุลีผู้สงบคงที่ครั้งที่สามประชุมพระอรหันต์หกแสนผู้ถึงกำลังแห่งอภิญญาผู้เย็นและผู้มีตบะ พูดถึงพระโพธิสัตว์ของเราว่าพระโพธิสัตว์ของเรานั้นเป็นเสนาบดียักษ์ผู้มีศักย์ใหญ่ตนหนึ่งมีฤทธานุภาพมากเป็นอธิบดีของยักษ์หลายแสนโกฏปกติแล้วเท้า เท้าที่เป็นยักษ์ชื่ออะไรท้าวเวสสวรรณใช่ไหมท้าวเวสสวรรณผู้เป็นยักษ์เนี่ยนะมีเสดาเสนาบดียักษ์ยักษ์ผู้ใหญ่อยู่ประมาณยี่สิบแปดท่านพระโพธิสัตว์ของเราก็หนึ่งในยี่สิบแปดยักษ์ผู้ใหญ่เนี่ยนะยักษ์หัวหน้ายักษ์ที่มีบริวารเยอะมาก พระโพธิสัตว์นั้นสดับว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกก็มาเนรมิตมณฑปสำเร็จด้วยรัตนะงามน่าดูอย่างยิ่งเหมือนวงดวงจันทร์งามหนักหนา ยักษ์นี่อยากจะทำบุญทำยังไงอ่ะสร้างเมืองขึ้นมาเลยสร้างเนรมิตเมืองขึ้นมา นิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันถวายมหาทาน แด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานณมณฑปนั้นเจ็ดวัน ในเวลาอนุโมทนาภัตตทานเนี่ยนะก็คืออนุโมทนาทานว่าด้วยการให้ข้าวของยักษ์นั้นน่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็พยากรณ์ว่าในอนาคตการเมื่อล่วงไปอีกหนึ่งอสงไขยกำไรแสนกับ ยักษ์ผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะ ด้วยเหตุนั้นพระองค์จึงตรัสว่าสมัยนั้นเราเป็นยักษ์มีฤทธิ์มากเป็นใหญ่มีอำนาจเหนือยักษ์หลายโกฏ แม้ครั้งนั้นเราก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ประเสริฐผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์นั้นเลี้ยงดูพระผู้นำโลกพร้อมทั้งพระสาวกให้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าวน้ำเพราะว่าบางคนก็นิยมทำบุญด้วยผ้าบางท่านก็ด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยดอกไม้ด้วยของหอมก็สุดแท้แต่ว่าใจเลื่อมใสกับสิ่งใดก็น้อมเอาวัตถุเหล่านั้นเหล่านั้นไปบูชาเนี่ยนะ ครั้งนั้นพระมุนีผู้มีพระจักษุบริสุทธิ์แม้พระองค์นั้นก็พยากรณ์เราว่า ยักษ์ท่านผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้าในกัปที่หาประมาณมิได้นับแต่กัปนี้คืออีกหนึ่งอสงไขยแสนกัป เราฟังพระดำรัสของพระองค์แล้วก็ร่าเริงและก็สลดใจอธิษฐานข้อวัดอย่างยิ่งยวดขึ้นไปเพื่อบำเพ็ญบารมีสร้างความเป็นพระพุทธเจ้าให้สำเร็จเนี่ยนะ อุตริงวัตมิทสิงเนี่ยนะความว่าเราได้กระทำความยากนั้นให้มั่นคงยิ่งขึ้นคือการสร้างบารมีเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากอยู่แล้วก็อธิษฐานรวบรัดให้แน่นให้มั่นคงยิ่งขึ้นเพื่อทำบารมีให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ พูดถึงประวัติของพระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทสีเพิ่มอีกว่า พระองค์นั้นมีพระนครเมืองเกิดชื่อว่าจันทวดีพระพุทธบิดาชื่อว่าพระเจ้ายสวาพระชนนีพระนามว่ายโสธราคู่อัครสาวกชื่อว่านิสภะและอโนมะอุปถากชื่อว่าพระวรุณะ คู่พระอัครสาวิกาชื่อว่าสุนทรีและสุมนาโพพฤกต้นไม้ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าชื่อว่าอัจฉุนะต้นกลุ่มพระสรีระสูงห้าสิบแปดศอกพระชนมายุแสนปีมีอัครมเหสีชื่อว่าพระนางสิริมาพระโอรสชื่อว่าอุปวานะครองคฤหัสถ์วิสัยอยู่หนึ่งหมื่นปี เสด็จพิเนศอภิเนศกรมบวชออกบวชด้วยยานคือวอ ส่วนการเสด็จไปเพิ่งทราบตามนัยยะที่กล่าวแล้วเนี่ยนะ ในยุคนั้นยุคของพระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทสีมนุษย์มีอายุแสนปีพระองค์เมื่อมีพระชนยืนประมาณแสนปีถึงเพียงนั้นจึงยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะสงสารป่าพจน์คือธรรมวินัยอันพระอรหันต์ทั้งหลายผู้คงที่ปราศจากราคะไร้มนทินทำให้บานดีแล้วศาสนาของพระชินะพุทธเจ้าจึงงดงาม พระศาสดาผู้มีพระยศหาประมาณไม่ได้นั้นด้วย คู่อัครสาวกผู้มีคุณที่วัดไม่ได้เหล่านั้นด้วยผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่เหล่านั้นทั้งนั้นก็อันตรธานไป สิ้นสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็ว่างเปล่าแน่แท้ คอยดูเถอะพวกเรานะอีกสามร้อยปีเราจะเป็นยังไงกันที่ตรงนี้จะเป็นยังไงนะอีกสามร้อยปี เนี่ยนะ อีกห้าร้อยปีจะเป็นยังไงนะเหลนของเหลนของเหลนของเหลนจะได้ยินชื่อเราบ้างไหมน้อยอย่างเงี้ยนะ เขาไม่รู้หรอกของเรานี่ ยายทวดทวดของทวดของทวดนี่เราจำได้กี่รุ่นยากเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันเนี่ยนะเดี๋ยวก็เหลนของเราก็จำชื่อเราไม่ค่อยได้แล้วต่อไป สังขารทั้งหลายก็ว่างเปล่าอย่างนี้แล้วอย่าไปคิดว่าแน่อะไรมากมายเดี๋ยวก็โบกมืออำลาโลกนี้ไปแล้วเนี่ยนะ พูดถึงพระรัศมีออกจากพระสรีระของพระองค์เนี่ยแผ่เนื้อที่ประมาณสิบสองโยชน์อยู่เป็นนิดเนี่ยรัศมีแผ่ออกเป็นร่วมสองร้อยกิโลเนี่ยนะ พระองค์ บทว่าสัพพังตมันตระหิตังด้วยประการดังกล่าวพระพุทธเจ้าก็เข้าสู่ปากอนิจจลักษณะแล้วก็หายสิ้นไป จักษุที่ปกติมีดวงตามองเห็นเป็นโยชน์จักษุอันนั้นก็ไม่เที่ยงหนอโสตะก็ไม่เที่ยงคานะชิวหากายผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกเป็นต้นเหล่านั้นก็อันตรธานหมดสิ้นเมื่อรูปไม่เที่ยงเวทนาก็เป็นอันดับเมื่อเวทนาดับสัญญาสังขารและวิญญาณก็เป็นอันดับไปเพราะดับเหตุของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเสร็จสิ้นแล้วเพราะฉะนั้นณนุริตกะเมวะสังขาราสังขารทั้งปวงก็ว่างเปล่าแน่แท้ พูดถึงประวัติของพระอัครสาวกของเราคือพระสารีบุตรผู้มีปัญญามาก ผู้ถึงฝั่งบารมีด้วยปัญญาพระโมคคัลลานะผู้ถึงฝั่งบารมีด้วยสมาธิก็ทำปณิธานตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นอัครสาวกในสำนักของพระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทสีพระองค์นี้เหมือนกันซึ่งเรื่องก็จะกล่าวไว้ใน
โลกสมดับระทมด้วยพระธรรม